สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนกันยายนไพ่ใบแรก เป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญจะให้คุณในเรื่องของโชคลาภทางด้านเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต ประกอบกันนะคะกับไพ่สองถ้วยหมายถึงการได้รับเรื่องราวข่าวดีข้าวของที่ถูกตาต้องใจนะคะไพ่หมายเลข6คทาสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะคุณทำธุรกิจหรือว่าลงมือทำโปรเจกต์นะคะหรือว่า นะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะที่จะต้องใช้ในเรื่องของความพยายามนะคะความพยายามและการรอคอยของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จอันนี้เป็นความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะเมื่อตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่หมายเลข46ไพ่ใบนี้เป็นรูปนะคะแม่กุญแจกับลูกกุญแจนะคะไพ่สองใบนี้ ไพ่ใบนี้หมายถึงการปลดล็อกอะไรก็ตามนะคะที่มันทำให้เรานะคะเหมือนกับ อึดอัดมันทำให้เรามีความรู้สึกมันเป็นปัญหามันเป็นปมในใจนะคะที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินนะคะภาระหน้าที่นะคะความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เรายังปลดล็อกไม่ได้ไพ่ใบนี้คือการปลดล็อกหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่านะคะสิ่งต่างๆในชีวิตมันเริ่มลงตัวปัญหาแล้วก็อุปสรรค ก็เริ่มคลี่คลายนะคะแต่ไพ่5เหรียญนะมันเป็นไพ่จบนะคะไพ่1เหรียญโชคลาภทางด้านของการเงินโอกาสทางด้านเรื่องของการสร้างรายได้มีเข้ามามีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตได้เงินก้อนใหญ่แต่5เหรียญนะมันหมายถึงนะคะได้มาก็มีเหตุจะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปไพ่3ใบขึ้นมาประกอบกันนะคะก็เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่ดีทางด้านของการเงินมีโชคมีลาภนะคะแต่จะต้องนำมาปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอาจจะเป็นในเรื่องของภาระหนี้สินเก่าๆที่คุณมีมาในอดีตแต่ใดๆก็ตามเดือนนี้คืออีกหนึ่งเดือนที่ดีมากๆสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีรวมถึงในเรื่องของการงานนะคะถ้าใครที่มีปัญหานะคะมีความกดดันภายในที่ทำงานหรือว่าไปสมัครงานเอาไว้กำลังรอเรียกสัมภาษณ์อยู่คุณมีโอกาสได้งานที่ดีนะคะเป็นงานที่ดีกว่าเดิมด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่เดอะซันขึ้นมาสนับสนุน ทำให้มีคนเมตตาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณไพ่หมายเลข6ถ้วยอีกบางส่วนมีโอกาสนะคะได้รับโอกาสเก่าๆกลับเข้ามานะคะจะเป็นในเรื่องของงานเก่าก็ได้หรือว่าเป็นงานที่เรานั้นเคยไปสมัครไว้นานแล้วนะคะเขาไม่เรียกสัมภาษณ์สักทีจู่ๆเขาติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้ไพ่นะคะผู้ใหญ่ให้ถ้วยเด็กหลายๆคนจะคิดถึงเรื่องราวความทรงจำครั้งเก่ามากสักนิดหนึ่งไพ่6ถ้วยไพ่6คทาเนี่ยนะคะเมื่อขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยดูเหมือนว่าจักรวาลนะคะจะนำพาเรื่องราวเก่าๆโอกาสเก่าๆนะคะ ที่คุณทำไม่เสร็จไม่สำเร็จนะคะนำเรื่องราวเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นกลับมาในชีวิตของคุณอีกนะคะคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งที่นะคะเราเคยทำไม่สำเร็จจะประสบความสำเร็จ โชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเข้ามานะคะแต่ก็เหมือนกับที่แม่มดน้อยบอกนั่นแหละการเงินการค้าการขายคล่องตัวขึ้นแต่ดูเหมือนคุณจะต้องนะคะไปจัดการกับภาระหนี้สินเก่าๆที่มีมาในอดีต5เหรียญเนี่ย ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันออกหน้าแทนคนอื่นได้นะคะเลี่ยงไปก่อนนะ5เหรียญหมายถึงการสูญเสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุอีกบางส่วนเหมือนกับเป็นหนี้ศูนย์นะคะเราอาจจะให้ความช่วยเหลือกับใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้หนี้สินเก่าๆคืนมานะคะแต่ใดๆก็ตามเนี่ย5เหรียญนอกจากนะคะมีความหมายถึงในเรื่องของนะคะการสูญเสียเงินเสียทองโดยไม่ใช่เหตุยังหมายถึงในเรื่องของเงินทองของหาย ถ้าใครนะคะจะโอนเงินให้กับใครโอนเงินเข้าบัญชีไหนนะคะดูให้ดีอ่านให้รอบคอบเสียก่อนระมัดระวังในเรื่องของการโอนเงิน นะคะผิดบัญชีเนี่ยอีกบางส่วนมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอีกบางส่วนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะย้ายบ้านนะคะย้ายที่ทำงานแต่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของคุณนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า ในเรื่องของสุขภาพใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมานานนะคะแม่มดน้อยมองว่าคุณจะมีโอกาสรักษาได้ถูกโรคนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางลงแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะในเรื่องของฮอร์โมนเลือดลมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การเดินทางใกล้ๆจะนำมาซึ่งโอกาสและก็ความสำเร็จ เดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลว่านะคะจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะจักรวาลบอกว่ากงล้อนะคะอย่าพยายามเร่งเร้านะคะหรือทำสิ่งนั้นมากจนเกินไปควรให้เวลาปล่อยให้มันเป็นอิสระ หรือให้เป็นไปตามวิถีของมันนะคะหลายๆคนรอคอยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยรอคอยความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วเอาล่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเวลาที่เหมาะสมความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะจักรวาลท่านรู้นะคะว่านะคะ จังหวะที่เหมาะสมของคุณนั้นคือช่วงเวลาไหนนะคะและจังหวะที่เหมาะสมเวลาที่เหมาะสมของหลายๆคนก็เดินทางนะคะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้แหละ ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลการทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำ นะคะให้ทำบุญกับเด็กๆนะคะอาจจะนะคะ สมทบทุนเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะเด็กที่บ้านเลี้ยงบ้านเด็กกำพร้าก็ได้หรือว่านะคะทำบุญกับ นะคะคุณแม่เพิ่งคลอดกับเด็กอ่อนก็ได้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทำบุญสร้างกุศลแล้วให้ทานแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่รักตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณรักใครก็ได้นะคะคุณใส่ใจใครก็ได้นะคะคุณแคร์ทำเพื่อใครก็ได้นะคะเพียงแต่อย่าลืมให้สิ่งนั้นกับตัวคุณเองด้วยนะคะหลายๆคนก็เหนื่อยมามากแล้วนะคะทั้งหน้าที่การงานนะคะภาระหนี้สินการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันให้พลังกับคุณทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุขแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็ทำเถอะ Secret ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความลับนะคะ จริงๆแล้วเดือนนี้ถ้าเป็นในเรื่องของนะคะครอบครัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ดีนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปลดล็อกถ้าคุณมีปัญหานะคะคุณผิดใจกันนะคะคุณมีโอกาสได้นะคะปรับความเข้าใจกันแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะคนในครอบครัวบางคนนะคะอาจจะเป็นตัวคู่ครองนะคะเป็นบุตรหลานนะคะเป็นคนในบ้านดูเหมือนว่าผู้คนเหล่านั้นเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดคุณเอาไว้เขามีความลับแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะไพ่หมายเลข46ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณสงสัยนะคะคุณไม่แน่ใจเนี่ยความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดมันจะถูกเปิดเผยแต่ถ้าเป็นทางกลับกันเป็นตัวคุณเองที่มีความลับก็จะต้องระมัดระวังความลับของคุณนั้นจะถูกเปิดเผยด้วย อิทธิพลของเจ้าไพ่นะคะ5เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่5เหรียญกับไพ่หมายเลข46แล้วก็ไพ่2ถ้วยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปรับความเข้าใจกันนะคะถ้าใครที่รอปรับความเข้าใจกับคนในบ้านกับคู่ครองนะคะเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะแต่ถ้าที่ผ่านมาใครไปเจอในเรื่องของคู่กรรมนะคะอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะมันมีภาระบางสิ่งบางอย่างนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องพัวพันผูกพันไพ่หมายเลข46กับไพ่5เหรียญหมายถึงการหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะคุณจบได้นะคะแล้วก็จบได้ดีด้วยนะคะจากลากันด้วยความเข้าอกเข้าใจแต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอข่าวดีในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์ไพ่1เหรียญไพ่2ถ้วยไพ่เดอะซันแล้วก็ไพ่6ถ้วยขึ้นมานะคะเดือนนี้คุณมีข่าวดี สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มีไพ่รักตัวเองขึ้นมานะคะจักรวาลบอกว่าคุณรักใครก็ได้นะคะแคร์ใครก็ได้ทุ่มเทให้ใครก็ได้มากมายแค่ไหนก็ได้เพียงแต่อย่าลืมนะคะให้สิ่งนั้นกลับตัวของคุณเองด้วยนะคะรักแท้นั้นอยู่ไม่ไกลเลยนะคะเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็นก่อนการรักตัวเองเป็นพลังงานบวกนะคะจะดึงดูดแต่พลังงานที่ดีๆให้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ในเรื่องของภาพรวมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ถือว่านะคะเป็นข่าวดีนะไพ่สองถ้วยที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคนรักหมายถึงการได้รับเรื่องราวข่าวดีนะคะสิ่งที่ดีๆจากคนรักลองเอาอกเอาใจคนรักดูนะคะเพราะว่าคนรักเขาจะตามใจคุณรวมถึงถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันกับตัวคนรักไพ่สองถ้วยคือการคืนดีการปรับความเข้าใจกันนะคะแต่แม่มดน้อยมองว่าในช่วงที่ผ่านมาน่ะหลายๆคนผ่านเรื่องราวการมีประเด็นกันมาแล้วไพ่6ถ้วยขึ้นมาประกอบด้วยนะคะกับไพ่2ถ้วยเนี่ยเอาละนะคะใครที่กำลังรอคอยนะคะคนรักมาง้อนะคะหรือว่าจะไปง้อคนรักเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม ไพ่ Secret ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความลับนะคะหลายๆคนน่ะจะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่นั้นดูเหมือนว่าเขามีความลับกับคุณถ้าคุณสงสัยไม่แน่ใจในพฤติกรรมการกระทำหรือว่าคำพูดของคนที่คุณรักไพ่หมายเลข46คือไพ่การปลดล็อกนะคะความจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเปิดเผยแต่ถ้าในทางกลับกันนะเป็นตัวคุณเองที่มีความลับจะต้องนะคะระมัดระวังในเรื่องของความลับถูกเปิดเผยด้วย Goddess of Earth เป็นตัวแทนของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีก็ได้หรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะอีกบางส่วนกำลังศึกษาดูใจอยู่นะคะกับคนที่แม่มดน้อยกล่าวเอาไว้ ความสัมพันธ์ภาพรวมนั้นนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะไพ่จบนะคะเป็นไพ่5เหรียญนะคะมีไพ่ The Temperance ขึ้นมาประกอบกันแม่มดน้อยมองว่านะคะไพ่ใบนี้คือการปรับตัวเข้าหากันการยอมรับนะคะความแตกต่างของกันและกันนะคะการยอมรับความแตกต่างของกันและกันถ้าคุณรับกันได้ความสัมพันธ์นะคะจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยแหละ ไพ่5เหรียญไพ่ใบนี้น่ะ คนที่เดินออกไปนะคะ แล้วก็ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ การปลดล็อกนะคะในทางกลับกันแต่ถ้าใครที่ไปเจอในเรื่องของคู่กรรมนะคะอยู่กันไปก็ทุกข์กันไปอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้อยากจะตัดก็ตัดไม่ขาดกันสักทีเหมือนว่าจักรวาลท่านจะปลดล็อก นะคะชีวิตให้คุณแล้วแหละ ถ้าใครที่ไม่ใช่นะคะชีวิตของคุณจะไม่มีพื้นที่ว่างพอให้คนคนนั้นอีกแล้วนะคะจักรวาลเขาจะคัดออกนะแล้วท่านจะส่งคนที่ดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าเป็นในกรณีนี้แม่มดน้อยก็มองว่าอาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในวัน จันทร์วันพฤหัสบดีหรือว่าเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะลองสังเกตนะคะผู้คนเหล่านี้นะคะดูนะว่าจักรวาลนะคะท่านจะส่งเข้ามาในชีวิตของคุณถ้าใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถ้าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแม่มดน้อยมั่นใจว่าความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นนะคะในไม่ช้านี้แหละนะคะแต่ถ้าใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานะของคำว่าคนคุยคุณมีทางเลือกเข้ามานะคะคุณจะสามารถนะคะ ได้เจอคนแล้วก็หาคนที่เหมาะสมนะคะแล้วก็คู่ควรกับคุณได้คนโสดมีข่าวดีนะคะคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจไพ่2ถ้วยขึ้นมาด้วยไพ่ทสันขึ้นมาด้วยไพ่หมายเลข46ตามมาติดๆนั่นหมายถึง นะคะเนื้อคู่แล้วแหละนะคะที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามนะคะไปเจอความรักแบบไหนมาก็ตามนะคะที่มันร้ายแค่ไหนก็ตามเอาละจากนี้ไปก็นะคะถึงวันของคุณแล้วนะคะแต่จำไว้ว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะย่อมต้องการเวลาที่เหมาะสมแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนก็ได้เจอช้าบางคนก็ได้เจอเร็วนะคะถึงแม้จะช้าแต่จักรวาลบอกว่านะคะมาแน่นอนช้าแต่ชัวร์นะ Love yourself นะคะต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นก่อนรักแท้จริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลยนะคะถ้าเรารักตัวเองเป็นนะคะพลังงานเหล่านี้มันจะเป็นพลังงานบวกแล้วก็จะดึงดูดแต่คนที่ดีๆความรักที่ดีๆรวมถึงความสุขความสมหวังให้เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะลองสังเกตดีๆคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปทางคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีวันเดียวกันกับคุณนะคะหรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันนะคะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้ซึ่งนะคะโอกาสในการพบรักนั้นจะมาจากการเดินทางนะคะหรือว่าการท่องเที่ยว ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างนะคะเดินทางบ้างเพราะมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นได้พบเจอความรักโดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวแต่อีกบางส่วนไพ่6ถ้วยขึ้นมาประกอบกันนะคะไพ่6ถ้วยหมายถึงการย้อนกลับมาของคนเก่าๆในอดีตนะคะเป็นคนรักเก่าก็ได้แต่จะต้องย้ำก่อนว่านะคะถ้าเขาเป็นคนที่ใช่เขาจะกลับมาแต่ถ้านะคะเขาเป็นแค่คู่ผ่านคู่กรรมนะคะจักรวาลเขาคัดคนเหล่านั้นออกจากชีวิตคุณไปแล้วนะคะคนเหล่านั้นจะไม่กลับมาในชีวิตของคุณอีก ดูในภาพรวมแล้วนะคะความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าคนโสดนะคะมีข่าวดี2ถ้วยหมายถึงนะคะคุณก็ชอบเขาและที่สำคัญเขาก็ชอบคุณมากๆด้วย2ถ้วยคือการได้คนรักที่ถูกใจคุณถูกสเปคคุณ แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ